ค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยค่ะ ติดงานสั่งค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายมีทั้งหมดสิบเล่มนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อค่ะ จุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตร เล่มที่สองค่ะ ความยาว สิบจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย ปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ เล่มที่สามค่ะ เล่มที่สามความยาว สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคล ปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ ตัวด้ามสวยมากนะคะ ลูกค้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยนะคะ เล่มที่สามค่ะ เล่มที่สี่นะคะ เล่มที่สี่ความยาวของใบมีด สิบจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคล ลายสวยมากค่ะ ปักหมุดโมเสกครบเลยค่ะ ค่ะ เล่ม เล่มที่สี่เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตรค่ะ ค่ะ เล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้าความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยนะคะ เล่มที่สามกับเล่มที่ห้าเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยค่ะ แต่งสันสวยงามมาก ค่ะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบเลยค่ะ ค่ะ เล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกความยาวของใบมีด สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วค่ะ เล่มนี้ใช้งานหนักได้เลยค่ะ น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลได้นะคะ ตัวด้ามทำจากไม้มงคลปักหมุดโมเสกสวยงามมาก สวยมากค่ะ ลาย ลายไม้ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตร ค่ะ เล่มที่เจ็ดนะคะ เป็นมาเชเต้ มาเชเต้ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า เหมือนกันค่ะ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ขึ้นไฟตามสูตร ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ลายสวยมาก เล่มนี้ปักหมุดโมเสกสวยงามเลย มาเชเต้ ความยาว สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ค่ะ เล่มที่เจ็ดราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ ใช้งานหนักได้ค่ะ เล่มที่หกก็ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะคะ ใช้งานหนักได้ ส่วนเล่มที่ห้าราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ เล่มที่แปดค่ะ เล่มที่แปดความยาว สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตร ตัวด้ามทำจากไม้มงคลนะคะ ลายสวยมาก ปักหมุดโมเสกสวยงามเลย สวยค่ะเล่มนี้ ค่ะเล่มที่แปดราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่เก้านะคะเล่มที่เก้า ความยาวของใบมีด สิบสองจุดห้า นิ้วความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้มงคล ปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะสวยนะคะเล่มนี้ ค่ะราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะชุบโคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตร ค่ะเล่มที่สิบนะคะเล่มที่สิบความยาว สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วความกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะลายสวยมาก สวยค่ะเล่มนี้ ค่ะราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะใช้งานหนักได้นะคะเล่มที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ สวยค่ะมาเชเต้ สิบสาม นิ้วค่ะสนใจเล่มไหนแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะสินค้าร้านเรามีประกันใบมีด สิบห้า วันรับเคลมหนึ่งครั้งค่ะถ้าจะส่งกลับมาเคลมลูกค้าเป็นคนจ่ายนะคะส่วนขากลับเราจัดการให้สวัสดี